สบายดีพ่อแม,ม่พี่น้องมั่งสทุกคนตอนนี้มาพบข้อสองบ่าวมวนสายบุญเมืองน้องมึงกันนี่แค่มารีวิวตันสองตอนนี้กกำลังเบิ่งนตัวตังจัดะตัวตังกระเคียมของแขกหรือลูกค้ามามาจองไว้เนาะในจำนวนอยู่สาวไปกว่าคน,นเนาะกัจเประมาณอยู่ตอนแรกเขามากินข้าว ตอนนี one, two, three, four, ite, ้ก็มารีวิวกับเอ๋ก็มีนะพี่นักหนึ่งสองสามห้าหกะเย็นสบายลูกค้าเอ้ยเข้ามาแล้วเย็นสบายอาหารก็โอ้เสพๆชุดยอดออาหารลาวไทยอินเดียเนาะก็จะประมาณนี้นะละอันนี้คือสั้นสองนะพี่นองยังมีออีก สันลุมสันหนึ่งจะลุมเนาะก็โอ้ยชินยอดแหละคนไอ้มามาลาวเหลือคนลาวกะบใอยพาดอ่านนี่ถือลูลามาเฮาเนาะเห็นมั้ยลูลามาเฮา,าลายกะคักนะคอยกะมีลูกมีเมียกาา็สิเขามาพีแหละสิพาลูกพาเมียอันนี้กับข้อแรก ใส่ชิดเ okay. <together> ้อ <str> ส <unreal> ิหนึงเก็บของน้โอเคแล้วที่ทำนี่ไม่แจะเอาผ้ามาปูจะเอาไรไปสู้อองอะไรมติกยสั่นๆกันกากินทำซองน่้ยเกินว่ะผมหิวผาบรรยากาศตอนสาวปโ๊โผุ๊โโ่า ใช่กองบ่มาเบิร์กยี่ห้ออ่ไรอ่ะคือว่าดูดเลยให้ดูดอยู่ทั้งไม่มีป่ะเรียกนี่ขั้นดูดมังกรจ้าจุกนี่จัักโมงว่าสันซอง Nhay xong nỉ đang yên nhiều đâu lông lung kangang của hệ thống của hệ thống เห้เขาดิ้งคือเหี้ยมันคนดิ้งดูเหี้ยว สมันนี้เนะสี่สิบงคตรคนอนี่กะการชนะห้าสิบห้าสิบจุด